บุญรักษ์ คลองมิ่งนะครับ สู้กันยาวๆเลยได้แล้ว 840 กิโล ปรบมือ ปรบมือ สวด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  โอ้ เก่งคัก <laughs> เอ้า อีก 160 โล เอาจากที่ไหน นี่ไงครับพี่น้อง นี่พร้อมจะร่อนแล้วพรุ่งนี้เช้า ใส่กะละมังไว้เรียบร้อย แล้วยังมีอีกนะครับ เพี้ยพี่น้องเอ้ย บักหลายเลย คลิปนี้จะยาวๆสักหน่อยนะครับ น่าจะขมวดปมด้วยว่าวันศุกร์จะเอาอะไรไปขายบ้าง 15 ไปกลับนะครับ วันศุกร์ไปขายของต่อ ได้เตรียมบ้างหรือยัง เอาไป ซุ้มหมู่นี่แหละครับ ที่จะร่อนพรุ่งนี้เช้านะ ไม่ได้ร่อนทั้งหมดนะครับ เพราะว่าที่อยู่ข้างล่างนะยังชื้นๆอยู่นะ ก็กวาดมาก่อน กวาดกระจายมาก่อน ให้กระจายออกมาก่อน แล้วก็นำไปตากลมอีกครั้งหนึ่ง ค่ำนี้แหละจัดการนะครับ ทั้งหมดเลยอีก 160 กิโล รวมทั้งในบ่อนี้ด้วยนะครับ ในบ่อพวกนี้ ในบ่อเลี้ยงพวกนี้ พร้อมร่อนเลย พร้อมร่อนเลย จุดนี้ตัวจะเยอะมากก็เลยเอามานำมาไว้ตรงนี้นะครับ ตัวไหนเขาจะหนีก็ให้หนีลงไปข้างล่างเลยนะ แล้วฉีดน้ำตายบ้างรอดบ้าง เอาเป็นธรรมชาติ ตั้งใจไว้เลยนะครับ วันที่ 15 นะ ไปเช้าเย็นกลับจะออกสักตี 3 มีฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกเป็นเพื่อน กลับมาก็จะไปขายที่หน้าศาลากลาง นี่ดินปลูกนะครับ อันนี้ทำแล้วนะครับนี่ เรียบร้อยแล้ว นี่น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำ พวกนี้กรอกเรียบร้อยแล้วครับ นะ กรอกเรียบร้อยแล้ว จะนำไปวันศุกร์ที่ 16 นะครับ ที่หน้าศาลากลางวันหวยออก มีอะไรไปขายบ้างครับ นี่พี่น้องเอ๋ย จิงจูฉ่ายซื้อมาขายไป โอ้ย สะระแหน่งามครับพี่น้อง อันนี้พริกนะครับ กะเหรี่ยง เพาะเองนะ ไม่ใช่เพาะเองซื้อมาแล้วก็แยก นี่งามแล้ว งามแล้วนะครับ อันนี้รับมานะ อันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนนะ เขาเรียกมะเขือเจ้าพระยานะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ตังโอนะ อันนี้เขาเรียกอะไร ผักกระแยงนะครับ เนี่ยพวกนี้พริก เนี่ยพริกนะครับ มีหลายพริกนะครับ พริกกะเหรี่ยง พริกอะไรอ่ะ พริกกะเหรี่ยง พริกจินดา ซุปเปอร์ฮอต ขี้หนูสวน นี่เยอะแยะเลย นี่ขี้หนูสวน โอ้ย ใบงามมาก นี่กะเหรี่ยง อันนั้นเขาเรียกว่านะ เขาเรียกว่ามะเขือนะครับ มะเขือพี่น้อง มะเขือ มะเขือ เขาเรียกว่ามะเขือเจ้าพระยานะ อันนี้เป็นมะเขือไข่เต่านี่เจ้าพระยากำลังงามพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปชมต้นที่งามแล้ว ต้นที่งามแล้วครับหลายท่านโอ้ยมาโชว์แต่ต้นเก่าว่ะท่านว่าเอ้ามันงามนะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูปุ่นนะ หน่วยมันนะ เก็บไปกินแล้วเลยมื้อเช้านี่เก็บบักหลายแล้ว นะครับถ้าเนี่ยลูกขนาดเนี้ยนะสักพักหนึ่งก็เก็บละ ใหญ่กว่านี้ก็แก่ก่อน นะครับดกจริงๆอันนี้คือหน่อไม้ฝรั่งนะครับพี่น้องหน่อไม้ฝรั่งลองทดลองดูมุมนี้นะครับก็จะลงเป็นมะเขือเจ้าพระยา บักฮุง แขกนวลดำเนินนี่จักสิไปยังไงเนี่ยพี่น้องเอ้ย มันคือรีบแท้มันจะไม่หน่วยบ่นี่ <laughs> มัน บักฮุงเจ้านัดเจ้านาดพันแม่โจ้ว่าซั่นมันคือสูงเจียวเดียวบางทีว่ามันเป็นสถิติแตกบ่นี่ แต่จะนำมะเขือมาลงนะครับเดี๋ยวกลับจากส่งมูลไส้เดือนก่อน เพราะว่าถ้าลงตอนนี้เดี๋ยวไม่อยู่เดี๋ยวมันจะตาย จะลงมะเขือเจ้าพระยาประกบเลย ถ้าบักหุงไม่ได้เรื่องเอาทิ้งไป เนาะ นี่สะระแหน่พี่น้องโอ้ยบัดยุงเดี๋ยวมันก็ขึ้นได้ตามเรื่องตามเล้ามันนี่เนาะ บัดเบิ้งดีๆตายหมด นี่เห็นไหมครับ โอ้อันนี้งามเลยผีเสื้อครับเนี่ย ซื้อมาแล้วก็มีเง่ามีรากมาขึ้นเฉยเลยนี่สะระแหน่ครับ โน่นน่ะยิงจูชาย อย่างงามเลยโอ้งามงามงาม หลากหลายครับพี่น้องครับ ลองใหม่นะครับท่านใช้ใบก้ามปูนะดินหมักหายก้ามปูล้วนๆ เพิ่งปลูกมาสัก10 นาทีที่ผ่านมาสะระแหน่จะรอดไหมเนี่ย นั่นคือมะเขือเจ้าพระยา เอาไปดูที่ปลูกนะครับอันนี้สะระแหน่ลงกระถาง จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่นี่พี่น้องอันนี้มันตายไปแล้วนี่ฟื้นกันมาอีกแล้วนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับสะระแหน่นี่ดูยากเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมครับฟื้นขึ้นมาแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วนี่อันนี้ก็ฟื้นละ เดี๋ยวมันเต็มกระถางแล้วนำไปขายโอเคครับผม อันนี้บอกเรียนท่านเลยว่ายาวๆ อันนี้เป็นหม่อนนะครับหม่อนกำแพงแสน นี่กำแพงแสนงามๆเลย สะเดาทวายก็งามพี่น้องเอ๋ยต้นละ70 บาทเนี่ยโอ้ยงามครับว่าจะปลูกยังไม่ได้ปลูกเลย ขอบพระคุณทุกท่านนะครับคลิปนี้ยาวเลยเกือบ6 นาทีขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ชมนะครับเอาสุดท้ายใส่ใบสักครับพี่น้อง ใส่ใบสักโอ้ยตอนงามวันนั้นตอนขนาดตอนนี้ไปขายได้200 บาทผมเลยนี่ อันนี้เพิ่งตอนใหม่นะตอนแล้วก็ลงกระถางแล้ว อันนี้มะขามเทศนะครับพี่น้อง มะขามเทศ เพชรโนนไทยเห็นไหม ตอนกิ่งใหญ่เลยเอาละ จบแค่นี้นะครับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกท่านนะครับ ถูกหวยแล้ววันที่16ด้วยพี่น้องเด้อถูกหวยถูกหวย ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ0818787089ครับผม